พร้อมออกเดินทางหรือยังคะน้องส้มโอ
เดินทางแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
ครับ
เราจะไปไหนกันคะ
ไปไป
ไปบางแสนไปดูลิง
ไปบางแสน
กับน้ำทะเลใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค งั้นไปกันเลยได้กล้วยแล้วค่ะ
ไป
เดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องลิงกันนะ
น้องลิงเย้น้องลิงน้องลิงถึงแล้วครับ
<laughs> ถึงแล้วค่ะ อุ้ยดูมีลูกด้วยลูกนั่นน่ะ ดูสิน่ะ เจ๊กเจ๊ก
ทำไมลูกอะ เอาอุ้มเถื่อน หนูจะเอาให้มัน
เจ้าลิง เจ้าลิงน้อย
เจ้าลิงไหน หนูอยากไปหานะหนู
เอาเจ้าลิง เอาให้เร็ว
ส่งไป
ส้มโอ เอาเร็ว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 อุ้ยดูเจ้าลิงดิ เต็มเลยอ่ะ
โอ้ น้องเจ้าลิงแกะได้อ่ะ
ไหนเก่งจังเลย
โอ้ลิงเก่งมากเลยค่ะ
เหม็นไข่มันเลย
เอา
เม็ดไข่มันนะ
เหม็นไข่มันไม่เหม็นไข่เตอร์
ไข่มัน
เอานี่เอานี่นี่เอา ไม่ต้อง
เฮ้ยเอา
มันบอกเอาแล้ว มันอิ่มแล้ว
ใส่รถ มันคือใส่รถจ้า มันคือใส่รถจ้า รถเลอะเลยเนี่ยมันคือใส่รถ
มันคาย
ไอ้พี่เลิกก็เจ็บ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  ว้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าลิง
เจ้าลิงเอาพีเตอร์ไปด้วย
เจ้าลิง
นี่ไงวิกเตอร์แล้วมาโมโหแล้วหนูทำไม มีไหม
ไม่เนี่ยมันไปข้างหลังแล้ว
เห็นไหม
นั่นไง เฮ้ย เห็นลิงค่ะ
สวัสดีครับก่อน
เอา เอาให้เจ้าลิงค่ะ
เร็ว
เอาเอายื่นออกมาอีกสิ
ไม่รู้จักขอบคุณเลย ลิงพวกนี้ อ่าอร่อยเลยอ่ะอ่ะโอ้
นี่
อร่อยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ถึงเอามันเอากล้วย มันเอาตึง
ได้ไหมเดี๋ยวเจ้าลิงก็มาเอาเร็วหนูเอาให้
รอคิวก่อนรอคิว
ดูนู่นนั่งอยู่บนรถก็มี
เออไม่ได้มันขึ้นไปตรงนู้นแล้ว นี่แหละ เจ้าลิงเจ้าลิงเจ้าลิงมากินแล้วมากินแล้วมากล้วยกล้วยเอากล้วยไหม
วิกเตอร์เอายื่นออกไปสิอย่าเอา
อยากมามาแล้วนะ
เห็นไหมมันมาแล้ว
เฮ้ย
เอาเอาให้มันเร็วๆมันมาแล้ว